พี่น้อง <laughs> สวัสดีพี่น้องข่อยมาหาลูกสาวข่อยข่อยมา
เราก็ทำเองไม่เป็นแล้วล่ะแล้วเรื่องอย่างนี้มันให้ต้องให้เด็กๆก็ทำกันแล้วล่ะ
อืมนี่แหละจ้ะ เว้ากันแบบง่ายๆได้อจ้ะเด้อพี่น้อง
ก็อยากจะให้สองคนเนี่ยเขาเขาจัดการกันเองเขาจะจัดงานยังไงจะทำยังไงก็เดี๋ยวเขาคุยกันเขาคุยกันแล้วเขาก็มาบอกกับพ่อแม่ทั้งสอง
เฮาก็ตามใจเขา นี่แหละจ้ะ โอ้ยนั่งฟังสลอแสแลสะอ่อน
ได้
สะอ่อนพากันนั่งอ้าปากเซเวสาวาฟัง
ญาติผู้ใหญ่มารับ
อ้าปากเซเวสาวาฟังเพิ่นเว้า
จบครับจบครับ
อืม
อ่า
จบ
ต่อไปเขาจะคุยกันเอง
ใช่ครับต่อไปเรื่องเรื่องงานเรื่อง
จ้ะ
เออเรื่องงานนี่นะ
งานเรื่องอะไรคุยกันเองวันนี้ถือมากันครบองค์ประชุมแล้ว
ค่ะ จะกลับจะกลับก็กลับได้เลยใช่ไหมคะ
ครบแล้วครบแล้วผมว่า
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ก็ก็ห่วงเลยครับก็ก็อยากถาม
หมุนมาเมื่อทุกคนแล้วก็มาตก
เฮ็ดแต่ผู้หน้าตาหล่อหล่อเนาะพ่อแม่ก็ดายบ่ข้อยสะออนนี่ล่ะ
บ่ต้องเว้าดอก
สายคลิปสายคลิป
อ่าซายมาซายมา
สายคลิป
หลานชายเราก็หล่อคือกันล่ะพู้นน่ะ
สายเรียว
ผมเท่ากันครับเจ็ดสิบแล้วปีนี้เจ็ดสิบแล้วครับ
มาเว้าอืมเอ้ยสู้สิสู้กันอีหยังสู้หมอก็เอากับหมอเศร้าให้ก็เอากับเศร้าให้เศร้านะหมออืม
เอา คนซื่อ
เอาละ
แต่คนซื่อแล้วคันเอากับอั่น
แม่นจ้าบ่ได้ไปค้านอาหารน้ำดอก
บ่แล้วไปเนี่ยคนนั่งแนน
บ่บ่บ่ บ่บ่ไป
เนี่ยก็
เว้ยเอากระเป๋าหอยเด้
แล้วไปเนี่ยไปนั่งแนน เอาเอาเอาเลี้ยงก็ได้
พี่น้อง <laughs> สวัสดีพี่น้องข่อยมาหาลูกสาวข่อยข่อยมาขอสาวให้อันหลานชายอยู่อยุธยาข่อยได้เพิ่นเลยมาส่งนี่ลูกข่อยอยู่มีนบุรีเด้อน้องอ้อยอยู่มีนบุรี คนร้านร้านทำงานมันน่ะมามาข่อยพาข่อยไปเบิ่ง มาฮอดแล้วแล้วเบิ่งหมาน้อยมันอยู่หน้าร้านหมาน้อยมันอยู่หน้าร้าน นี่มาฮอดหมองเฮ็ดงานลูกสาวข่อยแล้วอีน้องอ้อยมามาข่อยพาไป ข่อยมาอยุธยามามาขอสาวอยู่อยุธยาให้หลานชายเพิ่นเลยมาส่งข่อยข่อยเลยมาต่อ เวลาของประเทศนะ เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นพุ่น ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เพิ่นเห็นบ่ ฮะ มาฮอดไว้บ่ไกลเด้อล่ะลูกเพิ่นมาส่งแม่ กำลังทำงานอยู่ เห็นบ่คนที่อ่อยมันเห็นงานอยู่คนจ้ะ ไปอ้วนไปไป มือแรง มือแรงเขาสิพาข่อยเมื่อบ้าน มาหาลูกสาวจากพี่น้องมาหาน้องออย เบิ่งจ้าหยังเป็นหยัง ปีลูก เออไปเบิ่ง มันหยังเนี่ยโอ้ยระวัง เบิ่งมองน้ำมันอยู่ห้อยมันกินอันนี้ เดี๋ยวละจ้าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นไปเทิงๆมันพักอยู่เทิงๆเดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงๆกันค่ะ